กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่5วันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2,567รอหรหังสมมาสัมพุทธพรภควาพุทธังพภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพภควตาธมโมธม,มังนัมสามิ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสั่งโฆสังคังนะมามิ <c oughs> บัดนี้วันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่5 ที่ข้าพเจ้านายเทพกิจพัฒนาอิ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจิตมีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด สมันตาจจกวารสุงอัตราคชนตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขทังสักเคกามจรุเป คิริสิคระตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเขหทุเคหะวัตุมหิเคเตผุมมาจายันตุเทวาชลทลาวิสาเมยคขคันทัพนาคาติทัส ติทันตาสันติเกยังมุนิวราจนะงัสาทโวเมสุนันตูธรรมสวรกโรอยัมพัทันตาธรรมสวรรโรอยัมพัทันตาธรรมสวรรโรอยัมพัทันตานโมตสสะภะคะวะโตระตะสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพะคะวโตระหโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวโตระหโตสัมมาสัมพุทธสะพุทธังสรนังกชามิธัมมังสรนังกชามิสังฆังสรนังกชามิทุตติยมปิพุทธังสรนังกชามิทุตติยมปิธัมมังสรนังกชามิทุตติยมปิสังฆังสรนังกชามิตะติยมปิพุทธังสรนังกชามิ ตัติยมปิธรรมังสรนังกชามิตาติยมปิสังขังสรนังขชามินัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา An, น나나ัตถิเมสารนังอัญญังสังโกเมสารนังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสธีเมโหตุสปธาเอวมเมสุตังเอกังสมัยังภาควาสักเสวิหรติกะปิระวัตุสมิงมหเว วะเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิปปติตาโหติภัคขวันตังทัสนนายภิกขุสังคันจะอทะโคจะตุนนัง สุทาวาสกายยิกานังเทวานังเอตัตทะโหอะยังโคภะวาสเกสุวิหรติกับปิลาวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกุสังเคนะสัททิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเหวะอะระหันเตหิ ทัหิจะโลกะทาตุหิเทะวะตาเยปุยเยนะสน,นิปะตะตาโหติภะควะตังทัศนายพิกุสังคันจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภะควะเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภะควะโต สันติเกปัญเจปัจเจกคาท่าพาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยับทาปินามภพละวาปุริโสสมันติสมันชิตังวาภาหังปัสสะเลยยะปสาริตังวาภาหังซัมมิเชยยะ เอวเมวัสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอะทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตะวาเอกะมันตังอัททังสุเอกะมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภระกัตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาค ธัมหิมังธรรมะสัมยังทักิทักิตาเยวะอปราชิตตะสั่งคันติอะทาโคอะปราเทวตาภควันโตสันติกเอมังคาทั้งอะพาสิตตตระพิขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะ เนตานิขะเหตวาอินทรียญยานิรักขันติปันทิตาติอัทโคปะระอะปาราเทวตาภะคะวโตสัตติเกอิมังคาทั้งอะภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปะลีสังปะลีคังอินทขีลังโอหันจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมารา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปาราเทวตาภคะวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเซนาเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทสังเทหังเทวกายยังปริปูเรสันติติปุปริปูเรสนติติอธาอธโคภควะปูอทโคภะควาภิกขุอมันเตสิเพเยพุยเยนะภิกขเวทสสุ โลกะธาตุสุเทวตาสันนิปปติตาโหติตทาคตังทัสกนายพิกขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอะเฮสุงอตีตมัตทานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภคะวัตภคะวันตานางเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปสันนิปปติตาอาเฮสุงเสยยท่าปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวพาวิสันติอานาคตะมัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เทัมปิภะเขววันตานังเอตตะปะระมาเยนะเทวตาสันนิปติตาพะวิสันติเสยธาปิไมหังเอตะรหะเอตะรหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ สิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุชาตะสาธุกังมะณสิกโรทะพาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกคู่ภะวันโตปัจจโสสุ่งภะวะเอตมะโบเอตทะโวจะ สิโลกมนุกสามิยัตถุปุมมาตัทสิตาเยสิตาคิริคัพพะรังปะหิตตตาสมาหิตาปุทุสีหาวะสลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสนะมะ นาวิลาพยุปัญจสเตยตวาวะเนกะปิละวัฏะเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวกาสาวกเกสาสเนนรเตทเทว,วกายอาภิกันตาเตวิชานาทะภิกขวเตจะอาตปะมะกะรุง สุตววพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสนะทัสนังอเปเกสตะมัตทักุงสหัสังอธัสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสนะมัตถสุง อเปเกนันตะมัทักขุงทิสาสัภาภุุตาอาหุงตันจะสพังอภินยยะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวกเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขว,วเยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุปุภโสสตะสหัสสาวะยขาภุมมากาปิละวัฏถวาอิทธิมัโตชุติมัโตว,ว,าาวันนวันโตยสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิตติงวะนาง ชะสะชะสะหัสสาเหมะวะตายะขานานับตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอภิกามุงปิคุณังสะมิติงวะนังสาตาคิราติสาหัสสายะขานานัต ตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิการมุงพิคู่นางสมิติงวะนางอิเจเตโซละสะสะหัสสายานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิการมุงพิคู่นางสมิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสตายาานานัตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสีโนโมธมานาอภิกามุงพิคูนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคะฮิโกเวปุรสะวินิเวสนาพิโยนังสตะสหัสสังยาก้านางปุปะยิ ปะยิรุปาสติภุมพิโลราชาหิโกโซโปาคะสะมิติงวะนางปุริมันจะทิสังราชาอาทะอาทะตะระัโทปะสาสติคันทับพานังอาทิปติมหาราชายสสิโซปุตตาปิตัสสะสหโว พระหาโวอินทะมะนามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยัสสีโนโมธมานาอาภิกามูปิคู่นางสมิติงวะนางทักขินันจะทิสร้างราชาวิรุณโหตับปะซาสติกุมพันทานังอาทิปติมหาราชายัสสิโซปุตตาปิตสะพระหาโวอินทะ นามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสีโนโมธมานาอภิกามุปิคูนังสมิตติงวะนังปัญชิปัชิมันจะทิสราชาวิรูปโคปัสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปุตตาปิตัสสะหะโวอินทะมา มะนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยศส,สิโนโมธมามนาอาภิกามุงปิคูนังสมิติงวะนัง <c oughs> อุตรันจทิสั่งราชากุเวโรตปะสาสติยข่านังอาทิปตมหาราชายศส,สิโซปุตต ปุตาปิตสะพาหะโวอินทะนามามหาพลาอิทธิมัโตชุติมโตวนาวันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกามุงปิกู่นางสมิติงวะรังวะนางปุริปัมปุริมะทิสังทัตตารโธท,ทักขิเนนวิรุทธะโกปัชิเมนะวิรูปะโค กุเวโรอุตร uh ังทิสังจัตตารเตมหราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทะละมาณาอัตถังสุวเนกาปิละวัฒเวเตสัางมายาวิโนทาซาอาคูวันจะนิกาสะทามายาคุเกนทุเวเกนทุวิทูจะ วิตุโตสวิตูจะวิตุโตสหจันทนโนกามมเสโทจะก,กินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันทโยจะเทว,วสุโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทัพโภนาลาลาชาชะโนสะโภพอคูปัญจะสิกโค เจวติมพะลูสุริยะวัชสาเอเตจันจัเยจะราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทะมานาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวะนังอัทคูนาภานาภสานาคาเวสาลาสหตันจกา กัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหายติยาติพิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคะสมิติงวะนัง เยนาคาราเชสหสสหรันติทิพภาทิชาปักฆะปัขิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวานามัชะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนานังอะพะอะะยันตะทานาคาราชามณามาสิสุปันนโต เคมะมะกาสิพุทโธสัลหะหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสุมุถังอสุราสิตาพาตโรวาสะวสเสเตอิทธิมันโต ยะสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคาสาเวปจิติส,สุจิติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตันจะระลิปุตตานาังสเพเวโรจนามกาสั้นในหิตาวาะลิงเซนังราหุพัทธมุ ปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกูนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตะทาคมุงวะวะรานุวะว,ะวะรุณาวารุณาเทวาโซโมจะยาสะสาสหะเมตาการุณากายิกาอาคุเทวายะสะสิโนทะ เซเตทะสะทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทนาโมธมานาอภิกามมพิกูุนางสมิตติงวะนางเวนทุจะเทวาสหะลีจะอาสะมาจะทุเวยะมาจันทัสูปะนิสาเทวาจันทมาคู ปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูอุปุรคิตานักาตานิปุรคิตาวาอาคูมันทะพลก,กามันทะพะลาหากาวสูนังวาสะโบเสโทสโกปาคะ ุรินทัโททะเสตะทะสะทากายยาสเปนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอะทาคูสหภูเทวาชละมัคิสิกขาริวะอริทักาจะโรชาจะอุมมา ปุภาิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุจุตาจะอะเนชกาสุลเลย,ยะรุจิลาอาคูอาคูวะสะมว,วาสาวะเนสิโนทัสเตทัสาธากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสิโน โมทมานาอภิกามุงพิคุณนางสมิติงวะนางสมานามหสมานามนุสามนุสุตตะมาคิดทาปะทูสิกาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัทธาคูหะระหะระโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปารคามหา ปาระคาอาคูเทวยะยะสสิโนเทเสเตทะเสเททะเสเตทะสทากายกายาสเพมานตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันมนโตแ อิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางสุกากะรุมห้าอรุณาอาคูเวคะนะนะสาสหาโอทาตะไคยหาปาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนา สทามัตตาหารักชามิศกาจะยะสสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโ,นโยทิสาอภิวสติทะเสเต,เตทะสัทธากายา สเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมามาอภิกรมุงพิกูลนางสมิติงวนางเคมิยาตุสิตายามากตตะกาจะยัสสิโนสัมพิตะกาลามมเสธาโชตินามาจะอสกวา นิมมาณราติอาคูอัถาคูปรินิมิตาเทเซเตท,ท,ทะเสเตท,ทะสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยาสเโนโมทมานาปิกมุงปิคูนางสมิติงวะนางสเทเตเ,เทวนิกายาส เพนานัตตะวันนิโนนานัภวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสะทิสาสหปะวุฒะชาติมักขีลังโอคตินะมานาสวังทักเคโมขะตะรังนาคังจันทางวะอสิตาติตัง สุพรม,มาปรามโตจะปุตตาอิทิมนโตสหสนากุมาโลตัดโซติดโซจะโซปาคะสะมิติงวะนังสหสพรมโลกานังมหามหามหาพรม,มาพิติทัทตติอุปนุ อุปป,ปันโนชุติมันโตภัสสะมากโายยสสิโซทะเสทเสทะอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัดชโตอาคาหะระโตหาริโตปะไราวาริโต เตจะสะเพอภิกันเตสิ้นเทเทเวสพรมเกมาราเสนาอภิกามิปัปะสสกันหันสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจจิต ทากจินังอิติตัทะมหาเสนกันหาเสนังอเปยยิปานินาตะละมหัจจะสรังกะตะวานะเพวรังเงยท่าปาวุสโกเมโคทนยันโตสุวิชิชุโกตถาโสปัญจุทานะปัญจุทา,ทาวติ สังกุโทโอะสยังวะเสตันจะสัพังอภิญญายะวะวะัคคิตวานะจักุมาตโตอามันอามันตะยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเตจะอา ปะมะการุงสุตวาสพุทธสาพุทธาสาศาสนาวีตราหิปิกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติติยาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกกาเตชะเนสุตาปิ ปิดที่หนึ่งครับ